สวัสดีครับ พบกับช่องeyoungwaกันอีกแล้ว ในคลิปนี้เราจะทดสอบกล้องของ Mi Note 10 กับ Mi Note 10 Lite พอดีผมมีโอกาสได้ลองใช้กล้องของทั้ง2รุ่นนี้นะครับ ก็เลยลองถ่ายรูปเล่นๆในบ้านดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดู ลองไปดูกันครับ
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมศึกสายเลือดระหว่าง Mi Note 10 และ Mi Note 10 Lite ว่ากล้องของตัวไหนมันจะเจ๋งกว่ากัน โดยผมจะย่อขนาดภาพให้เท่ากัน เพราะเซ็นเซอร์หลักของ Mi Note 10 มีขนาดใหญ่ถึง 108 ล้านพิกเซล ส่วนทาง Mi Note 10 Lite มีขนาดเพียง 64 ล้านพิกเซล ดังนั้นผมจะย่อภาพให้มีขนาดเท่ากัน แล้วเปรียบเทียบกันดูว่าชอบภาพไหนมากกว่า เพราะการใช้งานในชีวิตจริง คงจะเป็นการอัพลงโซเชียลเป็นส่วนใหญ่ เพื่อนๆก็ดูภาพเปรียบเทียบกันไปนะครับผมก็จะเล่าประสบการณ์ความรู้สึกในการใช้งานไปด้วย อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือชัตเตอร์ของ Mi Note 10 Lite ไม่มีอาการ lag เหมือนรุ่นพี่อย่าง Mi Note 10 แต่ในบางจังหวะอย่างรูปดอกไม้นี้ ผมยกขึ้นแล้วถ่ายเลยไม่ได้ touch focus ซึ่งบางครั้ง Mi Note 10 Lite จับโฟกัสไม่ได้ ต่อมาเรื่อง contrast ของภาพ Mi Note 10 Lite จะมี contrast ที่จัดกว่าอย่างเห็นได้ชัด และภาพมีอาการติดเหลืองนิดๆ ส่วนรายละเอียดเก็บได้ดีทั้งคู่ รุ่นพี่อย่าง Mi Note 10 มีขนาดของเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าดังนั้นแล้วตามสเปคก็ย่อมเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่า และสิ่งที่เห็นได้ด้วยตา คือมันสามารถละลายหลังได้ดีกว่า แต่ด้วยขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ กับความแรงของ CPU ที่ไม่สอดคล้องกันทำให้ Mi Note 10 จะมีอาการ shutter lag บ้างเล็กน้อย และถ้าถ่ายรูปในโหมด Ultra HD ก็จะมีอาการเป๋ไปเล็กน้อยเหมือนกัน อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยว่ารุ่นน้องอย่าง Mi Note 10 Lite ไม่สามารถสู้ได้เลยจริงๆ เพราะ Mi Note 10 มีเลนส์ tele มาให้ถึง 2 ตัว สามารถ Optical Zoom ได้ถึง 5x และ Hybrid Zoom ได้ถึง 50x จากประสบการณ์ที่ผมใช้มา ต้องบอกว่ามันใช้งานได้จริงๆครับ ส่วน Mi Note 10 Lite นั้น เมื่อซูมไปแค่ 5x ก็เริ่มสูญเสียรายละเอียดแล้ว ส่วน Mi Note 10 ยังดูดีอยู่ในระยะ 10x แต่ถ้าดันมาถึงขนาด 50x ก็จะสูญเสียรายละเอียด แต่ก็ยังพออ่านได้สำหรับโหมดมาโครนั้น ต้องยอมรับจริงๆว่าผมคงแก่ไปแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นคนถ่ายเองก็คงไม่ทราบว่าใช้กล้องตัวไหนถ่าย ดูไม่ออกจริงๆ character ของกล้องใน Mi Note 10 Lite ให้ contrast ที่จัดและสีสันสดใสกว่า เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วคิดว่ามันทำได้ดีทั้งคู่ ทั้งโหมดการถ่ายปกติ และโหมดการถ่ายภาพบุคคล ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แต่โดยรวมแล้วผมก็ยังชอบ Mi Note 10 มากกว่า ไปดูงานวิดีโอกันบ้างครับ โดยผมจะเริ่มถ่ายจาก Full HD 60 frame rate แล้วต่อด้วย 4K 30 frame rate แล้วปิดท้ายด้วยกล้องหน้า Full HD 30 frame rate เพื่อนๆลองรับชมและพิจารณาดูนะครับว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน
หวังว่าข้อมูลในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอีหยังวะ และสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ